ได้อยู่ มอเตอร์ไซค์ โอ้เหนื่อยมากเลย ดอยชันเหมือนกันนะ
อันนี้เรียกว่าทางฝรั่งฝรั่งชอบเดินแบบนี้ อันนี้เมื่อก่อนนี้เราทำที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับฝรั่งมาเรียนรู้ไงฝรั่งแต่ก็แม่ก็บอกว่าหนึ่งพ่อสั่งเสียอย่างนี้ไว้เนาะ เมื่อกลับขึ้นมานะครับ เดินขึ้นมาเมื่อก่อนไม่มีทางขุดไม่มีอะไรสักอย่างเนาะมันรกมากมีแต่หมามุ้ยนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่นี่ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อพ่อเห็นภาพอะไรเนี่ยทำไมถึงอยากให้ทำเป็นภูเขาที่ฐานหรือไม่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้แหล่งท่องเที่ยว แล้วเขาจะมาเรียนรู้อะไรจากผม แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไง ซึ่งตัวผมเองเนี่ยสนใจเรื่องของวัฒนธรรมปากยออยู่แล้วนะครับ สนใจในเรื่องภูมิปัญญาสนใจในเรื่องเหล่านี้ เมื่อกลับมาทบทวนนะครับ ผมก็เริ่มต้นจากบทคำสอนของผู้เฒ่าผู้แก่ สมัยโบราณโบราณที่เขา สอนต่อกันมา พูดต่อกันมาเนาะอันนี้ก็คือภาพนี้ภาพแรกนะครับเนาะ ภาพแรกก็คือเป็นงูใหญ่ที่เข้ามาในหมู่บ้านเนาะ งูใหญ่ที่เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย เข้ามากลืนกินเด็กๆกลืนกินคนในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ งูใหญ่พ่นพิษทำร้ายคนในหมู่บ้านต้องเสียชีวิตเนี่ยอยู่ไม่ได้ตายอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือภาพแรก ภาพแรกเนี่ยหมายความว่าอะไรนะครับ <coughs> ผมกลับมาทบทวนภาพแรกก็คือ ถนนที่เข้ามา ถนนที่นำความเจริญเข้ามาสู่หมู่บ้านนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านปายอสมัยก่อนก็คืออยู่ในหุบเขาอยู่ท่ามกลางหุบเขาอยู่ในถิ่นที่ไกลห่างไกลใช่ไหม มีชีวิตที่พอเพียงชีวิตที่แบบ มีวัฒนธรรมอยู่กับป่าอยู่กับอะไรเนี่ยนะที่ดีงามนะครับพอถนนตัดเข้ามาปุ๊บความเจริญมันก็เข้ามาไงครับ กลืนกิน เยาวชนก็คืออะไรครับเยาวชนลงไปเรียนในเมืองครับเดี๋ยวนี้กี่เปอร์เซ็นต์ที่กลับมาสู่หมู่บ้านตัวเองน้อยมากนะครับ แล้วก็พ่นพิษใส่คนในหมู่บ้านตายก็คือค่านิยมผิดๆที่เข้ามาวัตถุนิยมนะครับ วัตถุนิยมหรือว่า สิ่งไม่ดีทั้งหลายมาเข้ามาคนเขาก็รับเอาอย่างเงี้ยวิถีชีวิตดีงามทั้งหลายก็เป็นไงครับ มันก็ คนปากยองก็ตายไปจากวิถีชีวิตตัวเองนะครับ เนาะอันนี้คือสิ่งที่มาเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้เตือนสอนมานานแล้วล่ะได้เตือนสอนมานานละ แต่ว่าคนรุ่นใหม่นี่ ที่จะมา ฉุกใจคิด แล้วก็ จะเอามาใคร่ครวญแล้วก็มาตั้นมาเตือนชีวิตตัวเองเนี่ยที่จะ อยู่ได้ในสภาวะที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะคือมีน้อยคนมากยังไม่ตื่นตัวนะครับ ผมกลับมาทบทวน คือการที่เรียนมาเยอะนะครับ ก็ไปเห็นอะไรเยอะเนาะแล้วก็ผมก็ไปรอบโลกมาประมาณ5ครั้งอะรอบโลกนะหมายถึงว่าทั่วโลกเนี่ยนะครับผมก็ไปเห็นอะไรมาเยอะผมก็ว่ากลับมาทบทวนถึงคำพูดของผู้เฒ่าผู้แก่ใช่เลย ทุกที่ครับมันไม่ใช่แค่ชุมชนปากยอแล้วล่ะ ถ้าเรามองเป็นภาพระดับประเทศ ประเทศไทยงูใหญ่ก็เข้ามากลืนกินไปเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจทุนนิยม ระบบของทางตะวันตกอเมริกาในระบบการศึกษาทั้งหลายนะครับ ที่เข้ามาอัดให้กับคนในชาติเนี่ย ประเทศไทยก็ถูกกลืนกินไปเยอะ คนลูกหลานคนไทยหรือว่าชนเผ่าหรือทุกคนนะครับ ส่วนใหญ่ก็ลืมรากเหง้าตัวเองเนี่ยตายไปจากนี้งูใหญ่มันทั้งกลืนเนาะทั้งพ่นพิษทำร้ายทำลายนะครับ แปลกเนาะว่าผู้เฒ่าผู้แก่สมัยเมื่อพันปีที่แล้วไปพันปีที่แล้วได้พูดไว้อะ ว่างูใหญ่มันจะเข้ามา สมัยนั้นก็คนเขาจินตนาการไม่ออกงูใหญ่แล้ว ทุกคนก็คิดว่าคืองูตัวใหญ่ๆที่เลื้อยเข้ามากินคนอะนะครับ แต่เมื่อความเจริญมาในยุคนี้เราถึงได้เข้าใจมองจากแผนที่เนาะดาวเทียมเนี่ย มันเหมือนงูเลยใช่ไหมมันเข้ามาเนาะ โอเคนะนี่คือภาพแรกเนาะผมกลับมาทบทวนแล้วก็ ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ให้ไอ้แล้วนะคำเตือนไว้เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ให้ไว้เฉยๆแต่ก็ยังมีทางออกอยู่นะครับนอกจากงูใหญ่เข้ามาแล้วอันนี้เราจะเห็นแผ่นดินไหวน้ำท่วมภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นเนาะผู้เฒ่าผู้แก่บอกไว้ว่า โลกใบนี้ มันจะสั่นคลอนสั่นไหวเหมือนกับถูกเขย่าอ่ะด้วยภัยพิบัติด้วยอะไรต่างๆ ซึ่งคนไม่สามารถจะยืนหยัดอยู่ได้เลยนะครับไม่สามารถจะยืนนิ่งๆอย่างนี้ได้อะนะจะล้มและในระนาดจะเสียชีวิตจะอะไรเนี่ยนะครับ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ปายอเตือนลูกหลานปายอว่า การที่จะอยู่รอดอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับ ในสภาพที่ว่าโลกมันสั่นสะเทือนแบบนี้นะครับ ให้ ก่อตอข้าวไว้ให้มั่น ตอข้าวหรือว่ากอข้าวเนี่ยนะไว้ให้มั่น นะครับ ความหมายคืออะไรนะครับ อันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เขามองเห็นอนาคตเป็นพันปีเหมือนกัน น่าจะไปสอดคล้องพระคัมภีร์เหมือนกันนะครับ ก็คือ อะไรครับ การสั่นคลอนสั่นไหวของโลกเนี่ย ในปัจจุบันเราเห็นชัดที่สุดเลย หนึ่งก็คือความแปรปรวนทางอากาศเนาะความภัยพิบัติทั้งหลายโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาทำลายทุกอย่างอ่ะคนที่อยู่ในเมืองคนที่แล้วนะอยู่ในที่ต่างที่แบบล้มและในนั้นน่ะคือเศรษฐกิจอะไรต่างๆมาพัง ทับไปหมด ซึ่งมันก็อันนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ได้เตือนพวกเราเหมือนกันว่า ในหลวงได้ให้คำเตือนไว้เมื่อปี 2547 ปีใหม่ได้ให้ไปสคสเนาะ ว่าบอกว่าทั่วโลกเนี่ยเกือบทั่วโลกมันจะมีระเบิดอยู่ 4 ลูกที่เกิดขึ้น ระเบิดลูกแรกก็คือ วิกฤตสิ่งแวดล้อม นะมันจะเกิดขึ้น ระเบิดลูกที่ 2 คือวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดนะครับ วิกฤตที่ 3 ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ วิกฤตที่ 4 ก็คือเรื่องของสังคม ทั้งหลายนะครับ มันจะมีความขัดแย้งนะครับ มันเกิดขึ้นครบ 4 อย่างแล้วนะครับ 1 ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม เราก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวนี้โลกมาแปรปรวนอากาศแห้ง ฝนตกไม่ตามฤดูกาลอากาศมาแปรปรวนสวิงไปสวิงมา แล้วก็มีอะไรครับ ความแห้งแล้งของน้ำนี่ทุกคนเริ่มสัมผัสได้แล้วว่าน้ำมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอย่างเงี้ยนะครับ วิกฤตเหล่านี้กำลังรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยมาทั่วโลกด้วยนะครับ 2ระเบิดลูกที่ 2 ก็คือเรื่องของ โรคระบาด อันนี้เราเจอเลยนะครับ ปัจจุบันคือโควิดเนาะ ใครจะไปเชื่อว่าแค่โควิดนั้นทำให้เศรษฐกิจทั้งโลกมันไปกระทบทำให้เศรษฐกิจทั้งโลกพังลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวนี้คนตกงานกัน คนอยู่ไม่ โดยเฉพาะคนในเมืองได้รับผลกระทบอย่างหนักมาก โดยเฉพาะคนที่อยู่ในภาคแรงงานนะครับ หรือว่าต่างประเทศที่ต้องอาศัยแรงงานนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ก็ อันนี้ เมื่อกี้พูดถึงว่าภัยพิบัติในเรื่องของโรคระบาดแล้วมันก็ไปกระทบทำให้เศรษฐกิจพังด้วยเนาะแล้วก็เรื่องของการเมืองการปกครองสังคมนะชัดสุดก็คือในบ้านเราด้วยเนาะที่ทะเลาะกันไม่เคยหยุด และที่ใกล้ตัวเราคือพม่าเห็นไหมมันเป็นลูกระเบิดที่สี่ลูกนั้นมาเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือความสั่นคลอนสั่นไหวของสังคม โลกปัจจุบันนี้ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ปาหยอนี่แบบเห็นภาพอนาคตอะว่า คุณจะยืนอยู่ได้ในสถานการณ์แบบนี้นะคุณต้องก่อตอข้าวไว้ให้มั่น หมายความว่า คุณจะต้อง ผลิตอาหารเป็นนะครับหมายถึงว่าต้องข้าวนะอย่าละเลยอย่าละทิ้งข้าวก็คืออาหารหลักของเราเนาะ พ่อผมเนี่ยบอกว่า พ่อนิยามหรือว่าให้ความหมายคนรวยคนจนอย่างนี้นะว่า คนรวยเนี่ยคนรวยที่แท้จริงในสายตาของพ่อก็คือในความหมายนะก็คือว่า เราไอ้คนที่มีข้าวพอกินตลอดปีไม่ต้องซื้อกับคนอื่นอันนั้นก็ถือว่ารวยอย่างแท้จริงละ แต่ถ้าอย่าไปซื้อข้าวคนอื่นกินอย่าพึ่งพาคนอื่นเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่รวยอย่างแท้จริงนะครับ
ไม่ดี
แล้วมันก็จริงนะ เห็นอย่าง
คุณมีชาแต่กินชาไม่ได้ต้องซื้อกินข้าว
ล่าสุดเนี่ย
ไม่รวย
ล่าสุดที่ย่างกุ้งใช่ไหมที่ว่าไอ้ธนาคารปิดหรือว่าไม่สามารถใช้เงินซื้ออาหารได้อาหารแพงมากข้าวแพงมากนี่แหละคือตัวอย่างครับ ว่าเราต้องผลิตเราต้องเป็นคนผลิตข้าว กินด้วยตัวเองให้ได้ เราถึงจะยืนหยัดอยู่ได้ไงเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไง อะไรมันจะเป็นยังไงขอเรามีข้าวกินอ่ะพ่อผมบอกอย่างนั้นว่านั่นแหละคือรวยอย่างแท้จริงเลยนะครับ ปลูกชาเป็นพันไร่แต่สุดท้ายก็ต้องซื้อข้าวกิน ถ้าเกิดไม่มีข้าวให้ซื้อกินล่ะก็จะไปซื้อที่ไหนเนี่ยนะครับ แล้ววันหนึ่งเงินมันกลายเป็นเศษกระดาษเหมือนกับเวเนซุเอลา ที่เมื่อก่อนเป็นประเทศที่แบบร่ำรวยประเทศที่แบบโหแบบปรนเปรอประชากรของตัวเองด้วยเงินด้วยอะไรเงี้ยแบบสะดวกสบายทุกอย่างประชากรของตัวเองไม่ประชาชนไม่ต้องทำเกษตรแล้วอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายวันหนึ่งเศรษฐกิจมันพังลง เงินเกลื่อนถนนไม่มีความหมาย ทุกคนหาน้ำ หาข้าว นะครับหาอาหารนะครับ ทุกคนก็กลับไปสู่ ตรงนั้นนะครับ เพราะนั้น ผู้เฒ่าผู้แก่ปายอได้ให้ทางออกแล้วว่ากอดตอข้าวไว้ให้มั่นแสดงว่าการปลูกข้าวอย่าลืมนะครับ อย่าละทิ้งนะต้องกลับมาเรียนรู้ต้องกลับมาทำพึ่งตัวเองในเรื่องนี้ให้ได้นะครับ อันนี้ก็ภาพที่สองเนาะ
ใครยังไม่ได้
เป็นทั้งคำเตือนแล้วก็ขอบคุณครับคำเตือนแล้วก็ทางออกง่ายนะครับ ภาพที่สาม อันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ปายอก็ไม่ได้มองเพียงแค่ความไอเรื่องของอาหารพอกินเท่านั้นนะครับ แต่ภาพนี้นี่เจ๋งมากเลยนะครับ
โอ้สวย
ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าให้ลูกหลานนั่นน่ะเก็บพันธุ์เผือกพันธุ์มันพันธุ์ข้าวพันธุ์อะไรต่างๆ ให้ครบเจ็ดกระบุงเจ็ดกระบุงเต็มนะครับเจ็ดกระบุงเต็ม แล้ววันหนึ่งนะครับ เงินและทอง <coughs> จะกลับมาที่กิ่วดอยตอบ่ายๆ หมายความว่านะครับ มันก็ต่อจากเรื่องนี้นะครับ ต่อจากเรื่องนี้ก็คือว่า ลูกหลานปากยอแล้วว่าเราจะกลับมามีความมั่งคั่งมั่นคงได้อย่างไรนะครับ ได้อย่างไร คือพันธุ์พืชท้องถิ่นได้เป็นพันธุ์พืชอาหารทั้งหลายที่มาอยู่ในวิถีชีวิตของเราเนี่ยนะครับ ให้กลับมาสะสมให้มาเก็บไว้ เก็บรักษาไว้อย่าไปเป็นทาสของเจียตาย หรือว่าซีพีที่เขาผลิตข้าวโพดแล้วก็เราต่อไม่ได้อะสุดท้ายเราเป็นทาสของเขาใช่ไหมเราต้องซื้ออะนะครับ หรือเมล็ดพันธุ์ทั้งหลายที่บริษัททางอเมริกาทางนี้ที่เขาแบบตัดต่อแล้วก็คือไม่ให้เราไปปลูกต่อได้อะอันนั้นคือมันเป็นการผูกขาดทางอาหารอย่างหนึ่งนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ได้เตือนว่าให้เรากลับมาสะสมนี่คำว่าเจ็ดเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งมากกว่าคำว่าเจ็ดที่เราเข้าใจเจ็ดในที่หมายถึงความครบถ้วนสมบูรณ์ครับ พระเจ้าสร้างโลกแล้วก็ตามขั้นตามตอนสุดท้ายคือวันที่ 7 คือวันที่สมบูรณ์ที่สุดที่พระเจ้าพักใช่ไหมอันนี้ก็เจ็ดก็เหมือนกัน ความสมบูรณ์หมายถึงว่าให้เรากลับไปรวบรวมกลับไปเก็บมาให้ครบถ้วนสมบูรณ์ซะแล้ววันหนึ่งนะครับ เงินและทองจะกลับมาที่จุดแล้วคือความมั่งคั่งความมั่นคงมันจะกลับมา